ช่างรับเหมาทำสีรถยนต์ชาวศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย ทำเมนูเด็ด หนูนาอบโอ่ง เลี้ยงเอง ชำแหละเอง ขายพ่อพันธุ์และแม่พันธุ์ สร้างรายได้งาม ที่ฟาร์มหนูพุก หรือหนูนา ของนายนรากร ใจหาญ หรือช่างนุ อายุ 39 ปี อยู่บ้านป่าสักเหนือ หมู่ที่ 3 ตำบลบ้านหม้อ อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย ได้ใช้เวลาว่างจากการรับเหมาทำสีรถยนต์ในช่วงวันอาทิตย์ เปิดฟาร์มเลี้ยงหนูพุกหรือหนูนา โดยเลี้ยงในบ่อซีเมนต์จำนวน 30 บ่อ หนูพุกประมาณกว่า 100 ตัว ขายพ่อพันธุ์ แม่พันธุ์ และต่อยอดด้วยหนูนาอบโอ่ง ขายให้กับลูกค้าที่สั่งซื้อ ควบคู่ชำแหละเนื้อขายสด สร้างรายได้นอกเหนือจากการทำงานรับเหมาทำสีรถยนต์เพียงอย่างเดียว ช่างนุกล่าวว่าก่อนหน้านี้ตนและภรรยาทำงานโรงงานมะเขือเทศในพื้นที่อำเภอศรีเชียงใหม่ แต่รายได้ไม่พอค่าใช้จ่ายในครอบครัว ตนและภรรยาจึงตัดสินใจลาออกแล้วไปทำงานโรงงานทำสีรถยนต์ที่กรุงเทพฯ ทำงานได้ปีเดียวก็มาเจอวิกฤตโควิด-19 และงานก็เริ่มน้อยลง จึงตัดสินใจพาภรรยากลับมาอยู่บ้าน ตนก็ไปรับเหมาทำสีรถยนต์ตามอู่รถยนต์ในพื้นที่ และตนก็ได้ศึกษาวิธีเลี้ยงหนูนาทางสื่อออนไลน์ เห็นมีคนเลี้ยงกันเยอะเลยปรึกษาภรรยาว่ามาทดลองเลี้ยงหนูนาดีไหม ภรรยาเห็นด้วย จึงได้ผันตัวเองมาทำอาชีพเลี้ยงหนูนาขายเสริมรายได้ช่วงโควิด-19 โดยลงทุนซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ฟาร์มในพื้นที่อำเภอโพธิ์ตาก จังหวัดหนองคาย ราคา 800 บาท ได้พ่อพันธุ์หนึ่งตัว แม่พันธุ์สองตัว ทำการเลี้ยงโดยใช้พื้นที่หลังบ้าน พักเลี้ยงหนูไว้หนึ่งบ่อซีเมนต์ ทั้งผสมพันธุ์เอง ให้อาหารเพียงวันละหนึ่งครั้ง เป็นอาหารหมูอ่อน ข้าวเปลือก และอาหารเสริม เช่น ข้าวโพด แตงกวา และหญ้าหวานอิสราเอล ซึ่งเลี้ยงได้ประมาณ 45 วัน ก็ทำการแยกแม่พันธุ์ออกจากลูก เพื่อผสมพันธุ์ใหม่ ปัจจุบันมีบ่อเลี้ยงหนูนาทั้งหมด 30 บ่อ เพื่อทำการขยายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ โดยขายในราคาเท่ากับที่ซื้อมา 800 บาท มีพ่อพันธุ์หนึ่งตัว แม่พันธุ์สองตัว แต่หากแม่พันธุ์ตัวไหนที่กำลังตั้งท้องอยู่ก็จะขายเป็นคู่กับพ่อพันธุ์ ราคาคู่ละ 1,200 บาท ขายดีจนโตไม่ทัน มีรายได้เสริมให้กับครอบครัว 3,000 ถึง 4,000 บาทต่อเดือน
ครับผมเดิมทีก็เฮ็ดงานโรงงานครับ เฮ็ดงานโรงงาน ที่นี่เฮ็ดไปบ่พอ เงินมันบ่พอใช้ บ่พอใช้ ไหนจะค่าใช้จ่ายในครอบครัวแด่ ลูกแด่จัง
เป็นโรงงานหยังครับ
เป็นโรงงานมะเขือเทศครับ แต่ทีนี้ก็เลยออก ตัดสินใจพาเมียเข้ากรุงเทพฯ ไปเฮ็ดสีรถครับ เฮ็ดสีรถอยู่กรุงเทพฯ เฮ็ดอยู่ประมาณได้สักปีหนึ่งนี่แหละ ปีหนึ่ง ที่นี่ช่วงนั้นโควิดมันเข้ามาพอดี นี่งานมันก็เริ่มหน่อย ประกอบกับทางบ้าน ยายแกบ่สบายบ่อย ตอนกลางค่ำกลางคืนบ่มีคนไปหาหมอ ก็เลยต้องกลับมาอยู่บ้านครับ กลับมาอยู่บ้าน ที่นี่ก็เลยมาหารับจ้างอยู่บ้านน่ะ หาเหมาเฮ็ดสีรถครับ ทีนี้ผมศึกษาเบิ่งอยู่ในโทรศัพท์ช่วงที่อยู่กรุงเทพฯ อะ คิดฮอดบ้านเนาะ ก็เลยเบิ่งเห็นเขาเจ้าเลี้ยงกันนะครับ เลี้ยงหนู ผมก็เลยตัดสินใจ ลองเฮ็ดเบิ่ง คุยกันกับเมีย ลองเลี้ยง ลองเฮ็ดเบิ่งบ่ เมียก็ว่า อ้าว อยากเฮ็ดก็เฮ็ดครับ ก็เลยได้ซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มันมาชุดหนึ่ง
โอ่งครับ หนูโอ่ง ลองชิมดูครับ อื้อหือ อร่อย ปานเนื้อหมู